Love and care ด้วยรักและห่วงใย
Good Kids เพื่อคุณภาพชีวิตของหนู โดยโรงพยาบาลเด็ก Samitivej ศรีนครินทร์
คุณพ่อคุณแม่คะช่วง Good Kids วันนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาดูกันว่าเมื่อน้องเล่นเกมมากเกินไป เมื่อน้องดูทีวีมากเกินไปเนี่ยนะคะ แล้วตาน้องจะมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วเมื่อมีจะแก้ไขอย่างไรนะคะ กับนายแพทย์ปกป้องจันทรสมบูรณ์จักษุแพทย์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะน้องๆเนี่ยเวลาดูทีวีก็มีความสุข อันตรายไหมคะกับอาการที่เรามองเห็น
การมองเห็นมันมีอยู่สองอย่างคือมองที่ใกล้ อันนี้เราหมายถึงความหมายที่ใกล้เช่นประมาณสักเมตรหนึ่งเข้ามานะเช่นดูคอมพิวเตอร์อ่านหนังสืออะไรพวกนี้นะครับเล่นเกมทั้งหลายไอ้ระยะใกล้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือตาเราจะต้องใช้ความพยายามเขาเรียกเหมือนกับเราเพ่งนะฮะ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกติมันเกิดโดยอัตโนมัติแต่อาการเนี้ยถ้าเราทำไปนานๆมันจะเริ่มรู้สึกว่ามันมีการล้า แล้วเราก็ต้องคราวนี้เราจะเริ่มรู้สึกว่าเราจะต้องเพ่งละซึ่งตรงนี้เนี่ยในผู้ใหญ่จะมีความรู้สึกนี้ได้เร็ว
อืม อืม
ถ้าเราจ้องอะไรหรือเพ่งอะไรนานๆเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดข้อเสียได้นะเช่นเกิดสายตาสั้นนะครับ
คือ เด็กๆนี่สักภายใน10 ขวบ12 ขวบเนี่ยคุณหมอให้ใช้สายตาในการดูทีวีคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยได้เท่าไหร่
ครึ่งชั่วโมงก็ควรจะหยุดพักแล้วก็เดินไปไหนมาไหนสักแป๊บนึงโอเคกลับมาเล่นต่อไม่ว่าอันนี้ทำได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือว่า
ค่ะ อืม
ความสว่างแสงสว่างต้องพอ นะครับระยะห่างจากหน้าจากตาเราไปถึงสิ่งที่เราดูเนี่ยมันต้องมากกว่าฟุตหนึ่งไงครับ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ล่ะคะจะดูให้กับน้องๆว่าเอ๊ะลูกกระพริบตาหรือว่าลูกตาแดงต้องพาไปพบคุณหมอไหมเนี่ยจะดูยังไง
ครับ เวลาที่เราดูอะไรใกล้ๆหรือเรามีตั้งใจดูอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะไม่ค่อยกระพริบตาปกติเนี่ยคนเราเนี่ยประมาณ6
ค่ะ
วินาทีเราจะกระพริบตาครั้งหนึ่ง อัตโนมัติเหมือนเราหายใจนะครับ
อัตโนมัติ อา ค่ะ
แต่พอเราตั้งใจอะไรสักอย่างเนี่ยไอ้ส่วนเนี้ยสมองส่วนนี้มันจะโดนความตั้งใจเนี่ยกดไว้
อ๋อ
ก็จะกลายว่าอาจจะ20 วินาทีกระพริบครั้งหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคือตาจะแห้งขึ้นเรื่อยๆ
อา
ตาก็จะเริ่มแดงสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเริ่มต้นคือ คุณแม่ต้องเริ่มกลับไปสังเกตลูกของท่านละว่าพฤติกรรมเหมาะสมไหมในการใช้สายตานะครับ
อืม
แล้วลองดูก่อนว่าโอเคถ้าเราเตือนเขาได้ทุกครึ่งชั่วโมงนะควรจะหยุดนะ ที่จริงออกไปวิ่งเล่นดีกว่าเล่นกีฬาดีกว่า
ดูว่าทำแล้วดีขึ้นไหมใช่ไหมคะ
แล้วดีขึ้นไหมถ้ายังไม่ดีเนี่ยต้องมาดูแล้วเอ๊ะจริงๆเขาเริ่มอาจจะเริ่มมีสายตาสั้นจริงๆแล้วก็ได้
อา ก็มาพบคุณหมอ
ที่อาจจะต้องแก้ไขนะครับ
<chuckles>
นะฮะแล้วค่อยมาพบกัน
อ๋อ น้องๆที่จะเล่นเกมดูทีวีนะคะถ้าฟังพี่หนุ่ยอยู่ฟังคุณหมอปกป้องอยู่น้องๆต้องรักษาดวงตาของตัวเองนะคะเพราะพี่หนุ่ยเชื่อว่าน้องๆคุยกันรู้เรื่องแล้วกับพี่หนุ่ยวันนี้ขอบคุณมากสำหรับนายแพทย์ปกป้องจันทรสมบูรณ์จักษุแพทย์ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอคะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะน้องๆคะช่วงหน้าคุณผู้ชมมาพบกับช่วงทอล์คเบาเรื่องเล่าน่ารู้ค่ะ
Love and care ด้วยรักและห่วงใย